I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลังอินฟินิตี้ คลิปนี้ สิบห้า วันในการทำรั้วด้วยแผ่นสำเร็จรูป มาทำด้านข้างของตัวบริเวณบ้านนะคะ จะเป็นบริเวณติดกับเพื่อนบ้าน ทางด้านนี้ช่างก็ใส่เข้าไปแล้ว สองแผ่นด้วยกัน ช่องละสองแผ่น ใช้ช่างทั้งหมด สาม คนช่วยกัน นะคะ ประมาณ สองแผ่นเนี่ยก็ยังใส่ได้ง่ายๆอยู่นะคะ แต่นี้ใส่มาหลายช่องแล้ว กำลังใส่ไปเรื่อยๆ แถวแรกใส่ เสร็จเรียบร้อยก็มาใส่แถวที่สอง แผ่นที่สอง ตัวนี้จะเป็นช่องสุดท้าย ที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ หมายถึงเป็น กำแพงช่องสุดท้ายแล้ว ที่ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เหลืออยู่หนึ่ง สอง สามช่องนะคะ กำลังเริ่มใส่แผ่นแรกจากช่องสุดท้าย ใส่แผ่นแรกเข้าไปก่อน พยายามจัดให้เข้าช่องทั้งสองเสาเลยนะคะ เพราะว่าตัวเสาจะมีร่องให้สำหรับเสียบแผ่นสำเร็จรูปพอดีเลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้รักจัง ทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ๊งกริ๊ง